เอาละครับผมสวัสดีครับผมอยู่กับผมนายเอิร์ธเลยกับช่อง EarthReviewTv นะครับคลิปนี้เราจะมาทำการ ทำรายการแฟนถ้วยกันนะผมนะรายการอะไรวะเนี่ย นั่นแหละซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการทายเงากับยูทูบเบอร์ชื่อดังอันดับหนึ่งของจักรวาลนะผมสองช่องจักรวาลทีเดียวเชียวนะฮะ
โอ้โห
ก็
เอาอะไรมาพูดพี่
นั่นแหละ <laughs> ก็ให้คนที่อยู่ขวามือของผมก่อนนะผมที่ชื่อโตเองนะอันแนะนำตัวหน่อยผม อ้าวแนะนำตัวดิโต
โต๊ะไหนอ่ะ
มึงอะ
โต๊ะไหนต้องถามนี้ก่อน
มาโตอะ
โอเคฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน อยู่ผมซาน MatoTV เองครับ
ทำตอนนี้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็ยังคงวกๆวนๆอยู่กับหน้ากากนี่แหละแต่ว่าช่วงนี้ติดงานก็เลยไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่แต่ว่า คาดว่าอาทิตย์นี้น่าจะมีคลิปให้ดูกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ผมไปฝากติดตามได้นะฮะกด Subscribe สักสองรอบนะผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งเดี๋ยวผมนะทิวแนะนำช่องเลยครับผม
เขาดูเป็นงาน ครับผมนะฮะผมเจ้าของช่อง NitoNobuna นะครับผม ครับ
ปกติทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับ
เลิฟไลท์ครับเลิฟไลท์ฮะเนี่ยเรามีแบบพรีเซนเตอร์ฮะ3 คนวันนี้
สามคนนะเมนหลักอยู่ในนั้นด้วยโอเควันนี้เราก็จะมาทำการทายเงาไรเดอร์กันนะผมทั้ง20เงาคือทั้งสองคนนี้คือดูไรเดอร์มาแน่นอนใช่ไหม
ว้าว
แน่นอนครับ
อืมดู
ติดตามมานานกันกี่ปีแล้วเอ่ย
ก็ดูอยู่อะ
โห
นานไหม
อ่าเอาใครก่อนพี่
เออใครก่อน
ใครก็ได้ตอบก่อนอ่ะ
อ่ะให้ทิวตอบก่อนก็ได้
ที่กี่ปีละ
ก็น่าจะ ถ้าจะพูดถึงมันไม่แน่ใจตั้งแต่แบบอนุบาลนะพี่สกายไรเดอร์อะไรเงี้ย
โอ้ยุโชวะเลยทีเชียว แล้วมาโตอ่ะ
เฮ้ยผมดูโชวะบ่อย
อืม ถ้าไรเดอร์ตัวแรกที่ดูก็น่าจะอิจิโกะนี่แหละ
อิจิโกะของผมก็เหมือนกัน
เท่าที่จำความได้นะเคยมีแผ่น
นั่นแหละซึ่งก็วันนี้จะมี20 เงานะฮะอ้าวจะไม่เสร็จเหรอ
แล้วก็ เดี๋ยว20เลยเหรอ
20เลย
อันนี้
20เป็นเงา
ไม่กะให้นอนปะเนี่ยพี่
ขาวๆนั่นแหละเป็นเงาตัวไรเดอร์
เดี๋ยว
ฮะทำไม
เงาต้องสีดำไม่ใช่เหรอวะ
เอ้าก็กูทำให้แหวกแนวไง จะไปซ้ำกับโฟฟันไม่ได้
แย่
เป็นเงาขาวแล้วกัน
แย่แล้ววะ
ถ้าเป็นเงาขาวนะ
อ่า
โอเคก็อยู่จะโพสต์จะส่งรูปไปที่คุยทั่วไปแล้วกันนะ
อ่า
โอเครูปแรก
อืม
ไป ส่งไปแล้ว รูปแรกคือไรเดอร์ชื่ออะไรแล้วมาจากซีรีส์เรื่องอะไร
ตัวอะไรวะน่ะ อันนี้คือยังไงคือใครตอบก่อนคือชนะใช่ไหมพี่หรือว่าไงเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง ใครเร็วใครได้งี้เหรอ
ให้ใครตอบก่อน ใครรู้ก็ตอบกันเลย
คือจากทรงอ่ะพอเดาได้อยู่แต่ไม่รู้ชื่อแม่งมัน
ไม่รู้ชื่อ
เออเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม เดาว่า
งั้นผมขอ
อยู่เฟสไหน ซีรีส์ไรเดอร์เรื่องนี้
งั้น อ่ะพี่ก่อนก็ได้พี่ ผมไม่ชัวร์
อ่า ซีรีส์คาเมนไรเดอร์ฮิบิกิแต่ว่า
เออผมก็คิดเหมือนกันที่วิกิแต่มัน
ไอ้ทรงเนี่ยเท่าที่ดูนะสังเกตจากไอ้ ไม่ว่าจะเป็น ตรงเขาอะก็คือเราจะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ซีรีส์ฮิบิกิอะตัวที่มีเขาแบบเนี้ยมันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวเว้ย ก็คือมันจะมีเป็นตัว
อ่าฮะ
พระรองกับอีกตัวหนึ่งอะไม่แน่ใจเหมือนกันที่มันจะแบบเป็นสีทองแดงอะก็คือมันมีสองตัวเนี้ยที่คล้ายๆกันอะมันก็เลยแบบตอบยากนิดนึง
อืม
คิดวิเคราะห์ได้ดีได้ทิวว่าไง
ส่วนชื่อพระรองก็จำไม่ได้ด้วย
ได้ทิวว่าไง
เฮ้ยแต่ เฮ้ยผมก็คิดเหมือนพี่เขาแต่ผมนึกถึงออกแค่ตัวแบบไอ้ตัวพระรองอ่ะ
นั่นแหละ
เออจริง
ขอคนละชื่อ
ๆแต่ไม่มั่นใจชื่ออะพระรองมันไม่ได้ชื่อพระรองมันไม่ชื่อในหัวผมเลยตอนเนี้ย
อืมเหมือนกันเหมือนกัน
นั่น ซีรีส์ฮิบิกิถูกแต่มันชื่อตัวอะไรแค่นั้นแหละ
อืม คือในซีรีส์เนี้ยผมจำได้อยู่แค่สองชื่อเว้ยคือฮิบิกิกับซันกิและตัวอื่นไม่ได้เออมีคาบุกิตัวหนึ่งที่เหลือจำไม่ได้เลย
อ่าฮะ
นั่นแหละพี่ประเด็นนะ
สรุปตอบว่าอะไรก่อนอ่ะมึงทิวอ่ะ
เออ
ซันกิแล้วกันนะผมจำได้แค่นี้จริงๆ จำไม่ได้ละ
ทิวตอบว่าซังกีนะ มาโตตอบว่าอะไร
ใช่พี่
อันนี้ขอยอมนะจำชื่อเราไม่ได้
แต่ผมว่าไม่ใช่ซันกิหรอกจริงๆอ่ะ
เดามั่วๆไปชื่ออะไร
อ่ะตอบพี่บิกิอ่ะ
ฮิบิกิ <laughs> ก็บอกว่าฮิบิกิมีตัวเอกก็ดูเงาออกอยู่ อ่ะเฉลยนะคำตอบมันคือไม่ใช่เนี่ยผม ชื่อคอมพิวเตอร์อิบุกินี่ตัวนี้
เฮ้ยเอาอีบุกิ
มันคือตัวนี้
อิบุกิ
เหรอเมื่อกี้
มันเป็นพระรองฮิบิ
พูดเล่น
อ๋อ
กิถูก
ถูกด้วยเหรอ
อิบุกิ
แต่มันจะมีตัวหนึ่งทรงคล้ายๆนี่แหละแต่เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อ
เออ
คนละสีเฉย นะ
กี้ผมพูดว่าอีบุ
ก็
ได้
กิป่ะ
<laughs> ก็ตามนั่นแหละโอเคข้อแรกนี้ยังไม่มีใครได้คะแนนนะผมก็ผ่านก็ไป
ทำไมกล้องผมมันเหลืองจังวะ
ก็ มันเป็นภาพเก่านะ โอเคก็ตัวที่สองนะผม ตัวนี้มาจากซีรีส์เรื่องอะไรเลยชื่อว่าอะไรตัวนี้ถ้าใครรู้เลยแล้วถามน่าจะรู้อยู่เอาไป
แต่จะถามนะ
เฮ้ยเฮีย
น่าจะรู้แหละ
รู้โอ้รู้อะรู้แน่ๆแต่จำชื่อไม่ได้
รู้
รู้ไอ้ชื่ออะไรอ่ะ
เออ นะมัน เดี๋ยวนะ ไม่ถ้ามันไอตัวเนี้ยก็คือจริงๆมันไม่ได้โผล่ครั้งแรกใน เดี๋ยวนะเออมันโผล่ครั้งแรกในเลย
มันโผล่ในดีเคดก่อน
เออใช่มันโผล่ในดีเคก่อนที่จะมาโผล่ในเรเดอร์ไทม์
ใช่ ใช่
มาโดนกระทืบอะ
นั่นแหละ อ่ะให้เดาชื่อกันเอาต่อมันชื่ออะไรกันตัวเนี้ย
แบบไม่คุ้นชื่ออะริวคิชาร์กอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ทีมกับพี่เพิ่งคุยเรื่องนี้กันไปเองนะลืมได้ไงเนี่ย
แล้วผมจำชื่อไม่ได้จริง
อ้าวมาโตก็ไม่รู้เหรอ
หยอก
ในไรเดอร์ไทม์มันโผล่มามันก็โดนกระทืบตายดิพี่ผมจำไม่ได้
ไม่ก็คือตัวไหนจำ ไม่ได้เนี่ย
อนาถตัวเนี้ย
ใช่แล้วก็ มันไม่มีบทเลยเว้ย
ตัวนี้ไม่ตายอนาถ
อืม
อ่ะให้ทายคนละชื่อกันว่าชื่ออะไรตัวเนี้ย
ผม ไม่นึกไม่ออกเลยอะ
เอาสักชื่อหนึ่งอ่ะชื่ออะไรก็ได้มั่วๆก็ได้อ่ะเผื่อทายถูก
มึงก็สรรหามานะไอตัวที่คนจำชื่อไม่ได้นะ
เออ
เอาก็ลองดู
มันจำไม่ได้มันก็นึกไม่ออก
เอาก็ดูมานังก็น่าจะรู้อะไรอย่างงี้ไงอันนี้ตัวยังใหม่เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหแต่ว่าในซีรีส์ริวคิผมก็จำไม่หมดทุกตัว
เออ
ถ้า
เออนั่นแหละ
อืม
เอาในซีรีส์ของมันอะ
อ่ะขอคนละชื่อแล้วกัน
ก็ชื่อบางตัวมันไม่ติด อ่า คาเมนไรเดอร์ชาร์กแล้วกัน
เออ
<laughs> มาตอบว่าช้างนะทีว่าตอบว่าอะไร
โหให้ผมตอบอะไรอะชักเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออชักเกอร์ใช่ไหม
<laughs>
เออ
เอาชื่อนี้ใช่ไหม คำตอบคือมันไม่ใช่
อะไรก็ได้พี่เอา
คำตอบคือพีทชื่อมันชื่อว่าคาเมนไรเดอร์ บิสตัวนี้ เออ
อ๋ออบิสเออ
บิส เออ
เอาจริงๆนะพี่วันนี้จะมีใครได้คะแนนไหมเนี่ย
แย่
ยังไม่มีได้สองข้อผ่านไปไม่มีใครได้เลย
เออจบแล้ว
ตัวต่อมาอ่ะซอฟๆลงหน่อยเผื่ออาจจะรู้เอาตัวใหม่เลยแล้วกัน อ่ะตัวนี้ อ่ะป้าก็ให้ตัวที่สาม
อืม
ตัวใหม่เลยเนี่ย
ออตตา ไม่คุ้นเลยตัวนี้
อ๋อใน ไอไรเดอร์ตัวเนี้ยมันโผล่ใน Zero One
ใช
ไอถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะเป็น
่
ฮะ
สปินเป็นภาคแยก น่าจะเป็นตัวไอ้ภาคกับ
อ่า
movie มั้งใช่ไหมแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะมีสองสีมัน
ไม่รู้ไม่รู้
ไอตัวหนึ่งอ่ะไอตัวหนึ่งมันจะเป็นสีม่วงอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีขาวก็คือมันไม่แน่ใจตรงนี้เว้ยเพราะว่า
เออ เออเออ
ไอดีไซน์สองตัวเนี้ยมันไม่ต่างอะไรกันเว้ยแต่มันต่างกันแค่สี
ใช่
คือเลยไม่แน่ใจว่าจะตอบตัวไหน
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเอาว่ะอันนี้ผมเดาไม่ออกเลยว่ะผมนึกไม่ออกจริง
ซิโลวันน่ะถูกแล้วแต่มันชื่ออะไรแค่นั้นแหละ
ไอชื่อนี่แหละปัญหาก็คือไอตัวเนี้ยมันจำไม่ได้อีกแล้วเว้ยก็คือส่วนมากเราเสพแต่เนื้อหาแต่เราไม่ได้เสพชื่อตัวละครเว้ย
ชื่อโคตร
เออ
อ่า
ง่ายเลยแต่เนี้ย
ผมนึก
อ่ะ
มันติดอยู่
ไอ้มาโตมันรู้ข้อมูลแต่มันไม่รู้ชื่อไรเดอร์อะไรเนี่ย
มันติดอยู่ตรงเนี้ย โอ้ยแย่ว่ะ
เออ <laughs> เอาดีตอบไม่ถูกดิอ่ะ
เอาไงพี่
อ่ะขอคนละชื่อให้มาโตมาตอบ
ต้องจับเวลาไหมเข้าหลังอะไรเงี้ย
ให้มาโตตอบแล้วก็กัน
อ่า มี
อือฮึ
คำใบ้ไหมขอคำใบ้นิดนึง
ชื่อตัวสระใช่ไหม สระตัว E
ตัวไหนก็ได้
คาเมนไรเดอร์อีเดน
อีเดนใช่ไหมทิวตอบว่าอีเดนนะ
ไม่รู้อะ ผมจำได้แค่ตัวเดียวแต่มันไม่ใช่สีเงินไม่ใช่เหรอเป็นสีแดงไม่ใช่เหรออีเดนหรือเปล่าวะ
เอเดน
สรุปชัวร์คำตอบนะ
อ่ะผมอีเดนอ่ะไม่
อีเดน
ไม่อีเดนก็เอเดนเนี่ยสักอย่างใช่ไหม
เออใช่ไหม
อืม ไม่อีเดนก็เอเดนนะ
อืม
เอออีเดนไง
อ่ะกูตอบเอเดนแล้วกัน
เออเหมือนกันใช่ปะ โอเค ข้อ3ตัวนี้มีชื่อว่ามาเซเดอร์เอเดนเอออีเดนกับเอ็นถูกกันแล้วแหละเพราะมันอ่านคือมันได้สองแบบ
อืม
เออเอาไปละ
อ้าวใช่เหรอทำไมทรงมันไม่คุ้นเลยวะ
ตอนนี้เรา
มันจะมีอีกร่างหนึ่งแต่อันนี้ไม่ได้ ให้ทายถ้าเกิดเดี๋ยวก็รู้อยู่ดีเพราะว่ามันเหมือนกันเลยทั้งสองร่างเนี่ยแต่แค่มันเปลี่ยนสีเฉย
เฮ้ยคือผมอ่ะ
อืม
ผมรู้ชื่อมันเว้ยผมเคยดูไอตัวนี้ด้วยแต่ว่าผมอ่ะเห็นในเงาสีขาวใช่ไหมแล้วเห็นไอที่มันแบบเป็นเขาเรียกอะไรตรงไหล่มันอ่ะมันขึ้นมาแล้วแบบมันไม่คุ้นนะพี่เออ
โอ้หัววันนี้ชัดเจนมากเลยนะเขาด้านข้างมันเนี่ย
หรอไม่รู้เหมือนกันแต่ผม ถ้าพูดถึงตัวพิเศษก็มีอีเดนนะที่โผล่มาในไอเนี่ย รู้ตัวเดียว
เออ ฉะนั้นข้อนี้รับไปคนละ1คะแนนนะผมอ่ะตัวต่อมาก็
เย่
ขอโหดๆนิดนึง ก็คือตัวนี้ตัวที่4แล้วอ่ะให้ถูก
ฮะ โอ้โห
เออ
รู้จักแต่ว่า
อ๋อ รู้รู้รู้ไอ
รู้ว่า
ลูแปงลูแปงไหมจากคาเมนไรเดอร์วิซาร์ด
ดาวลูแปงใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้คือตอบตามเขาได้เลยใช่ไหมพี่
เหรอ
เออพี่ไม่ได้ตัดต่อปกตินะเนี่ยรูปมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเงาเลย
ไอ้นะ นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
ลูแปงวะเหรอ
ไม่รู้อะ
คาเมนไอ้ นักเวทสีทองอ่ะไอ้มันชื่ออะไรวะ
เออนั่นแหละ เออ
ไอ้ท่า เดี๋ยวนักเวทสีทอง
เฮ้ยผมรู้จักแต่ผมไม่รู้จักชื่อจริงๆมันตัวแบบประกอบ
มาโตมาถูกแล้ว
เดี๋ยว
จัด
แต่ทิวอะไม่รู้ชื่อมันเหรอ
ๆ <laughs> อะไรโกลเด้นวิสาดอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ อ่ะให้
ไม่คือผมอ่ะไม่ผมเคยเห็นหน้าเว้ยแต่ว่า
อ๋อโทษโทษ
เออ
ฮะเออพูดก่อน
ไม่รู้ชื่อจริง
ให้ตอบคนละชื่ออะให้คิวตอบก่อนว่ามันชื่ออะไร
ของพี่อาจจะถูกแล้วไงแต่ของผมไม่รู้อ่ะ
เออไอ้มาโตมาถูกทางแล้ว
ของไม่ไม่
มันเป็นเหมือนเกือบเป็น
ก็
last boss ในซีรีส์เดอะมูฟไอ้ในตัวเดอะมูฟวี่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดตัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ
นั่นแหละ
ยอมยอมก็ผมไม่ได้ว่ะ
<laughs> นี่แหละที่ทายงานที่ยาก อ่ะให้คิวตอบชื่อหนึ่งอะ
ไอ้ที่บอกว่ารูแปงอ่ะคือจำสับสนไว้โทษที
คล้ายๆกันใช่ปะ
เออมันคล้ายๆกัน
อะไรอะคาเมนไรเดอร์เอ็กเซีย
เอ็กเซียใช่ปะ โอเค
กันดั้ม
งั้นมาโตมึงตอบว่าอะไร
อ่าขอตอบว่า
<laughs> ตอบรักกันนะ
อ่า อ่ารูแปงแล้วกัน <laughs> รูแปงแล้วกัน
ลูกแฟง โอเค สรุปตัวนี้ไม่ได้ชื่อผีทั้งคู่นะสรุปมันชื่อนี่ มันคือคอมเมเดอร์โซซูเลอร์นะผมโอ้ชื่อโคตรยากเลยตัวนี้
เลอร์
โซซูเลอร์ นี้ก็ไม่มีได้ใครได้คะแนนตามเคยนะผมยังได้1คะแนน
ด็อกเตอร์สเตรนจ์
ไม่มีใครจำชื่อว่ะพี่ตัวเนี้ย
สูสีกันอยู่นะ 6อ่ะตัวใหม่ๆแล้วกันอาจจะนึกออก เอาตัวนี้ละกันอ่ะเอาไปเลย ตัวที่6ปิ้ว
อ๋อ น่าจะได้อยู่มั้ง
อ๋อ
ใหม่ล่าสุดเลยเนี่ย
นะ ผมไม่ได้ดูซีรีส์ตัวนี้ด้วย
ใหม่แล้วตายไม่รู้
ไรเดอร์สลิม
ใช่
เออถูกมาถูกทางแล้วแต่อย่าพูดอย่างนั้นไม่ได้
ผมตอบเลยได้ไหม
อ่ะให้เดาชื่อคนละคนอ่ะ
คือเอาแบบคนไม่รู้เลยนะผมตอบแบบคนที่ไม่ได้ดูซีรีส์เนี่ยนะโซโลมอนคาเมนไรเดอร์โซโลมอน
ตอบว่าโซโลมอนนะ
ป่ะ
แล้วมาโตตอบว่าอะไร
อืม ใช่
เหมือนกันใช่ไหม
โซโลมอน มันเท่าที่จำได้นะก็คือไอ้ตัวเนี้ยมัน ไอ้ Wonder Ride Book มันอะ มันน่าจะเกิดขึ้นจากไอ้การรวมดาบมั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมน่าจะเกิดขึ้นจากการรวมดาบแล้วก็ให้เกิด Wonder Ride Book
อืมเป็นที่ดี
ขึ้นมาอีกเล่มหนึ่ง แล้วดีไซน์ของไอ้ชุดเนี้ยก็คือมันไปก๊อปมาจากลูกน้องของโอมาจิโออะ
อ่าอ่า
ถ้าเราดูจากเงา ตรงบ่ามันอะก็คือมันใช่เว้ย แล้วก็เป็นหน้ากากไอ้
อ่าฮะ
หน้ากากตัวเดียวกันกับไอ้ คาเมนไรเดอร์ อะไรวะ
อ่า
ไอ้ตัวสีดำๆไอ้ตัวสีม่วงอะมันชื่ออะไรวะ
เออเออเดาชื่อเองไม่บอกไม่บอก หัวโตขอชื่อหนึ่งชื่อหนึ่ง
คาลิเบอร์เออคาลิเบอร์
เออขอชื่อหนึ่งตัวนี้ชื่ออะไร
โซโลมอนคาเมนไรเดอร์โซโลมอนนะ
อะ โซโลมอนตอบไปแล้วโซโลมอนตอบ
โซโลมอนนะโอเค คอมเมนเดอร์โซโลมอนถูก นั่นแหละเอาไปคนละคะแนนเหมือนเดิมเป็นทีมละ2คะแนนนะครับ
อ่า
เพราะว่า
ผมตอนนี้กิ๊ก
แล้วเสมอกันที่ทำไงเนี่ย
อ่ะก็ลองดูอาจจะมีคนใดคนหนึ่งรู้แล้วก็ตอบผิดก็ได้5ข้อผ่านมาแล้วก็ตอบมา
อืม
เอาตัวนี้แล้วกัน
สปอนเซอร์ลูกอมต้องเข้าแล้วแหละ
ตัวที่ 6 ตัวต่อมา
เออสปอนเซอร์ลูกอมต้องมาแล้วจังหวะนี้
อมฮอนไม่ใช่ละโอเคตัวที่6ก็คือตัวนี้ทายกันไปเลยปิ้ว อ่ะตัวนี้มีชื่อว่าอะไร
What
ฮะ
What the fuck
ตัวนี้ทิวก็ดูอยู่ล่าสุดจริงนี่ มีเตียวเดียวอะไรทรงอย่างเงี้ย
ฮะ
หมวกเดี๋ยวนะไอ้ตรงหัวไม่คุ้นเลยเว้ย
เซนไตป่ะ
ไรเด
หรือว่าไรเดอร์อย่างเดียว
อร์โอ้โหไรเดอร์จะไปเซนไตได้ไง
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
เออเพิ่งคุยกับพี่ไปดิ
อ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อไม่รู้นะผมเดา
อ่ะ
คือต้องตอบให้แบบเป็นฟอร์มของมันด้วยถูกไหมพี่หรือว่าไง
เอาชื่อก็ได้
หรือว่าเอาแค่ชื่อมันเฉย
เอาชื่อก็พอละ
ตอนนี้ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจด้วยอ่ะ
แต่ว่าถ้าจะให้ดูตัวที่มีผ้าคลุมบ่าข้างเดียวอะก็คือ นึกถึงไอ้คาเมนไรเดอร์บีทอะ
อ่าอ่า อ่ะให้เกี่ยวกับบีใช่ไหมแล้วเราชื่อมันชื่ออะไรอ่ะ
แต่ว่า แต่ว่าบีทอะมันไม่มีหัวแบบนี้เว้ย
เออ
ก็เลย
ล่างพี่เอิร์ธตัดต่อเปล่าพี่
ไม่ได้จะต่อโหลดมาแล้วก็ทำเป็นเงาเลย
เออ ถ้าเป็นการตัดต่อแล้วกวนตีนนะเจอดีแน่
เออไม่กลัวหรอก
เนี่ยลอง มันเหมือนเอาหลายๆตัวมายำรวมกันน่ะกวนตีนปะเนี่ย
อ่ะไม่สั้นๆตัวนี้มาจากภาค The Movie
เขาตัดต่อพี่พี่
โอ้
ไม่ได้ตัดต่อ
เขาตัดต่อ
จบแล้ว
แต่ตัดต่อแล้วไม่ได้ตัด
จบแล้ว The Movie จบแล้ว
ผมก็ไม่แน่ใจอยู่เนี่ยผมนี่ผมรู้แหละแต่ผมไม่แน่ใจมันมี
เปิดให้คิวดูเองที่ลืมด้วยวะ
พี่มันในซีรีส์มันก็มีหลายตัวไงพี่ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนใช้ร่างนี้
อ่ะให้บาโตะตอบแล้วกัน
อ่ะยอมยอมอันนี้ยอมอันนี้ยอม
เดาชื่อ
มุมผมก็
ยอม
เดาชื่อ
มั่วกัน
ให้บาโตะเดาชื่ออ่ะ
เมโลดี้โกดร่างนโปเลียนป่ะ
ตอบโกนนโปเลียนนะ มาโตะมาโตะอ่ะทิวตอบเนี่ย
อ่าใช่พี่ คือถ้าไม่โกดก็สเปกเตอร์อ่ะ
สองเดาสรุปเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะ
โกดนะพี่อ่ะผม
ตอบตอบโง่
โกดนะ
ขอตอบแบบโง่ คาเมนไรเดอร์บีท
บีสใช่ไหม ทิวตอบว่าโกดไอ้บาโตะตอบว่าบีสโอเค คำตอบก็คือตีดีตีดีตีดีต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 ีผิด
อืม
คำตอบคือดาร์โกดนโปเลียนดาบชี
เอ้า
เนี่ยเพิ่งเปิดดูไปเอง ทีมลืมเหรอ
What the fuck
เออผมก็เดาอยู่ผมก็คิดอยู่ว่าเอ้ยมันใช่โกดเหรอวะ ไม่แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นดาร์กโกดไง
หน้ามคล้ายกัน นั่นแหละ
เออ
<laughs> อันนี้ก็ยังสูสี 2 คะแนน
เนี่ย บอกเลย ไอ้ The Movie Ghost อะ The Movie Ghost กูไม่ได้ดูเลยเว้ย
อืม
เอาละ
ไอ้ตอนนี้ว่าจะถ่ายเงาก็ยังไม่ได้ทำการบ้านมาเลย
ก็คือกระทันหันทันทีเลยไงไม่
อยู่ดีแบบเอะเคขามาก็แบบ
ได้เตรียมกันก็คือโทรเรียกมามันก็มาทันทีไง
อืม
โอเคตัว
เคขา
ของผ่านแล้ว 6 คะแนน
เจ็ดกันต่อ มาอันนี้เอาตัวที่7กันต่อเลย
อ่า
เอาตัวใหม่ๆเลยแล้วกันอาจจะรู้ เอาเฟสแรกแล้วกันอะเพื่อจะได้ไม่ยาก ตัวที่7ก็คือตัวนี้ปิ้วพาดูวี่เช่นเคย
อ่า
น่าจะเดาไม่ยาก
โอ้โห
คาเมนไรเดอร์คาบุกิ
รู้ เออ
ตอบเป็นคนแล้ว
คำตอบเดียวกันฮะ
ก็ไอ้ที่รู้ทันทีก็คือรู้ว่ามาจากซีรีส์คาบุกิก็คือเห็นไอ้กระบองที่มันถือใช่ไหม
อะไร
แล้วก็คาบุกิอะมันเป็นตัวเดียวที่เขามันไม่เท่ากันเว้ย
เขา อืม
อ่ะฮะ สรุปตอบว่ามาตอบว่าคาบุกินะ
ส่วนตัวอื่นก็ดูไม่ออกละ
ใช่ครับเหมือนกันนะ
คาบุกิ
โอเคคำตอบเหมือนกันคำตอบคือ ถูกต้องนะครับที่คาบุกินี่เองตัวนี้เป็นน่าจะจำแหละถ้าใครอยู่สมัยโรสมีเดียยุค10 ปีก่อนอ่ะจะมีโฆษณานี้แล้วติดหูมาก
อืม
ชอบมาก
มันเป็นตัวร้ายป่ะถ้าผมจำไม่ผิด
ตอนแรกมันแซงเป็นตัวดีสรุปเป็นตัวร้าย โอเคก็ถูกกันไปได้คนละ 3 คะแนน
เออ
ใช่
อ่ะตัวต่อมาก็คือตัวนี้ปิ้วน่าจะเดาไม่ยาก
เดี๋ยวนะ
ไรเดอร์นะเนี่ย
อ่า
เฟสแรกด้วย
ใช่ปะวะถ้าอะอนาเธอร์อากิโตะ
ไอ้น่า มาจากซีรีส์อากิโตะไหม
อ่ะ เดากันไป
อนาเธอร์อากิโตะป่ะผม
เดากันไป
อ่ะไม่รู้ว่าผมตอบอนาเธอร์อากิโตะอ่ะ
ตอบบัญชีได้ว่าที่ตอบว่าอาราเธอร์กิงโจนะ ลิ้นพันกัน มาโตตอบว่าอะไร
ไม่ ผมเจ็บคอผม ขี้เกียจรอนาน
อ่า เดี๋ยวนะขอวิเคราะห์ก่อนก็คือมัน เดี๋ยวไอ้ตรงเขาแบบนี้มันแปลกๆว่ะ
เขาจริงไม่ได้ต่อ
เหรอ
มันเป็นเวอร์ชั่นของไอ้นี่เปล่าของไอ้เวอร์ชันจีโออ่ะ
ไอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซีรีส์เลย
อืม
อ๋อเหรอ
อ๋อไอตัวที่มันข้างๆในซีรีส์อากิโตะอะ
อ๋อกิวเหรอ
มัน มั้งน่าเออน่าจะใช่อ่ะ
ผม
ไอตัวเดียว
มาโตะ
ไม่รู้
ที่มันข้างอะ
คำตอบยืนยันคำตอบ
ผมก็เดาว่าอนาเธอร์กิโตะนั่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
ว่าชุด อ่ะงั้นขอตอบว่ากิวเพราะว่ากิวอ่ะชุดมันจะไม่เรียบเหมือนตัวอื่นก็คือมันจะมีแบบคล้ายๆลงๆน้ำๆหน่อย
โอเค มาโตตอบว่ากิวนะทิวตอบว่านะเฮกิโตะนะ
เออ
โอเคคำตอบก็คือปิ้ง
โอเคพี่
เออ
ปอง
อันนี้
มาเซเดอร์กิว
50 50
มาโตตอบถูก
เออกิว
นั่นแหละ
อ่า
สรุปชื่อกิวหรือกิว
เพราะว่าจะมีหนามแหลมๆอันนี้เป็นร่างแรก
กิว
โอเคตอนนี้ก็มาโตะแซงคะแนนเป็น1แต้มนะมาโตะได้4ทิวนิโตะได้3นะผม
โอ้
นะตัวต่อมานะผมก็เฟสแรกอีกแล้ว เอาง่ายๆจะได้ไม่ต้องได้คะแนนน้อยนะผมมาตัวที่7ตัวนี้ แต่บูบี้อีกแล้ว เราชื่อให้ถูกด้วย
วอต
เดบูบี้เฟสแรก
ไอตัวที่มันชอบคาบกุหลาบป่ะ
ไม่ใช่ ไม่รู้ไม่บอก
อ๋อเหรอ
เดี๋ย <laughs>
ใครจะไปบอก
วเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้ ไอตัวนี้รู้จักแต่ไม่รู้จักชื่อ
เอาอีกแล้ว
คาบุโตะผมเคยดูเคยเห็นมันเหมือนกันแต่ผมก็ไม่รู้จักชื่อเคยตัวสีทองมันตัวสีทองทองเท่าที่ผมจำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตัวสีทอง
คาดเดากันไปใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันถ้าไม่สีทองก็สีเงินมันจะมีแบบฉากที่แบบคาบุโตะแม่งเดินมาเท่ๆแล้วก็เตะไอ้พวกนี้ตายห่าหมดเลยอ่ะ
มาโตว่าไง
แต่ว่าไอตัวเนี้ย
ไม่รู้ชื่อจริง
ไอแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะเป็น เหมือนด้วงคาบุโตะแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีสามเขาเว้ย
อ่ะฮะ
ๆคาบุโตะไรเจอร์
อ่า <laughs>
<laughs> ให้เดาชื่อผมกันเลยชื่อเนี่ยอ่ะให้มาโตเดาชื่อว่าชื่ออะไร
ไม่ออกว่ะ ยอมผมเดาว่าคาบุโตะไรเจอร์อะ
คาบุโตะเลเจอร์
เอ่อ
เอาชื่อ คาบุโตะเลเจอร์มาโตตอบว่าอะไร
<laughs>
อ่ะขอ <laughs> ตอบแบบงงเลยคาบุโตะ
คาบุโตะโอเค ตัวนี้อาจจะ เห็นบ่อยแต่อาจจะเดาชื่อไม่รู้เพราะว่าชื่อมันก็ยากเหมือนกันนะจริงๆไม่ยากหรอกเพราะฉะนั้นคำตอบคือโบแมนนะไม่ใช่คาบุโตะเลเจอร์ไม่ใช่คาบุโตะชื่อของมันคือคอมมานเดอร์เคทารอสนะตัวนี้
มาจะดอ
นี่คล้ายๆกับพวกตัวทองเลยเดาถูกแล้วแต่มันอีกชื่อหนึ่งข้อนี้ก็ยังไม่มีใครได้คะแนนไปนะครับมาโตก็ยัง 4
มันก็เป็นญาติแบบกับคาบุโตะไรเจอร์อะไร
ไม่เกี่ยวแล้ว ว่าข้อต่อมานะผมจะไม่พลาดละ อันนี้มาเป็นเฮเซเฟสที่2กัน นะ
จบแล้วเขาไม่มีโชวะไหมผมอ่ะ
โชวะก็มีเมื่อกี้ยังไงที่หลุดไปเมื่อกี้นะโชวะแล้วล่ะ
โอ้
โชวะหลุด
เขาเรียกโชวะอะพี่
นั่นหลุดไปแล้ว โอเคช่างมันข้อนี้ก็เฟส2ตัวนี้กันเลย แล้วตัวนี้มาโตะน่าจะเดาออก ไปจิ้ว
เฮ้ยเฮ้ยเขามีแบบเล่นเส้นด้วยวะ
เอาไม่ออกนี่หาเลย
มึงน่าจะรู้นะมาโตะ
อ๋อโอเค รู้ละ รู้ละ
โอ้
เก็บคำตอบไว้ก่อนอย่าเพิ่งบอก
เอาตรงนะผม เฮ้ยผมว่าเขาน่าจะได้คะแนนเพิ่มเพราะว่าผมก็ทรงก็ไม่น่าจะได้เหมือนกันมันมาจากซีรีส์เอ็กเซเป็นตัวนินจาสีขาวๆอย่างปะ
โอเค
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วที่พระเอกอะมัน
อ่ะเดากันไปเดากันไป
แล้วที่ไอตัวพระเอกอะมันใช้ร่าง VR เข้าไปสู้กับไอ้นี่
อ่ะฮะ
อืมใช่ใช่
แต่จำชื่อไม่ได้เอาจริง
เออเพราะฉะนั้น งั้นให้ทิวได้บอกชื่อมันว่ามันชื่ออะไรขอคำตอบชัดๆชื่ออะไร
นินเจอร์
อ่ะนินเจอร์อีกแล้ว <laughs> เส้นไทยรอบนึง แต่ว่านี่นินเจอร์นะ
ไม่รู้จริง
อ่ะมาโตะ
โยนเกมเลยเนี่ยไม่รู้
อ่ะมาโตะมันชื่ออะไรชัด
อ่ะโอเคตัวนี้ชื่อคาเมนไรเดอร์ฟูมะครับผม
ๆโอเคแต่ว่าฟูมานะ
เออเพราะว่าเอ้ยคุ้นครับ
คำตอบก็
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
อ่ะ
คือมาเซเดอร์ฟูมะถั่วต้วม
คาเมนไรเดอร์ฟูมะ
ก็เป็นภาคที่เดอะมูฟวี่ที่โผล่มาแค่ครั้งเดียวเพราะในซีรีส์ก็ไม่ได้โผล่เลยตัวเนี้ย
อธิบายเกี่ยวกับตัวนี้นิดนึง
เฉลยหาย เอารูปเฉลยหายเจอแล้วนี่รูปเฉลยตัวนี้ใช่ปะ เนี่ยพี่เคยทำหน้าขาแข่งกับไอมาโตะเลยไง
อ่า ก็คือ
มันเลยรู้
ใช่
เพราะฉะนั้น
ก็คือไอ้ตัวเนี้ยความสามารถพิเศษมันอีกก็คือมันจะมีไอ้กิกกี้
ใช่มันจะมีเขาเรียกว่า life player เป็นนินจาน่ะตัวเดียวด้วย
กิกกี้ ไม่รู้กี่ตัว
เพราะฉะนั้น
อ่า
มาโตะเอาคะแนนไป5คะแนนส่วนทิวก็ยังได้3
เออ
<laughs> นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือ
5 คะแนนไง
ห้าคะแนนแล้วเหรอ
ได้5คะแนนแล้วไป5คะแนนแล้วไง โอเคคงใส่คงยากเกินไปเอาเฟสแรกสักรอบไหม